ขยับขยับมาหมัดขวาซ้ายแล้วก็มีจังหวะที่ ขยับมาหาจังหวะจะต่อยหมัดซ้ายโดนเหมือนกันเอียงไปครับโอ้โห จะเข้าไปต่อยเขาครับ
Three,
สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมา recap
The biggest fight of the evening in terms of size, seventy-seven kilograms.
คู่มวยมันๆอีกหนึ่งคู่ครับในศึกไทยไฟท์อุบลราชธานีครับอาทิตย์ที่ สิบหก
You've commentated on Mohamed Atlas.
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับจัดแข่งขันที่ลานกิจกรรมสุนีทาวเวอร์จังหวัดอุบลราชธานีครับ
I think on both those occasions as well, he's,
มาดูฮะ คาด เชือกเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ
he did win.
ไลออนมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
See, I'm speaking about the, Cam the Cameron Church trilogy.
กางเกง สีดำครับ นักชกจากไทยเรานะฮะ จากนนทบุรี
Very close first fight and then a knockout against Lion.
นะครับ เจอกับโมฮัมเห ม็ดแอสลาดครับนักชกจาก
Oh, I should say over Lion
โมร็อกโกวัย ยี่สิบแปด ปีครับ
in their second bout.
โมฮัมเหม็ดนี่แกต่อยมาชนะได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับแพ้ แปด ครับถือว่าต่อยมายังไม่เยอะเท่าไหร่ครับออกสตาร์ทมาซัดกันแล้วครับ
Low kicks here from Lion. Fight.
ไลออนนี่แก
Both of them have felt each other's power early on.
กะเอา ให้จอดเร็วๆ เลยครับ
And as soon as it, Lion actually felt the power of Atlas, he just...
ไลออนนี่วัย ยี่สิบหกปีครับอ่อนกว่า สอง ปีครับต่อยมาเนี่ยชนะ ไปถึง
Shot to the body, that really hurt. That really hurt Atlas.
โอ้จังหวะที่เข้ามาโดนหมัดเหมือนกันครับ
Timing, right hand.
โอ้หลัวหมัดแล้วครับโอ้สถิติเอาไว้ก่อนครับตอนนี้ดูบนเวทีครับ
But he is hurt.
เออกาจะปิดเกมให้เร็วเลยครับท่าน
You can see
ไลออนครับ
his hands are starting to lower.
ขยับมาหาจังหวะจะต่อยหมัดซ้ายโดนเหมือนกันเอียงไปครับโอ้โห จะเข้าไปต่อยเขาครับ
The power of
โดนมานี่ก้นเตี้ยเหมือนกันครับสำหรับไลออน
underestimate.
วันนี้นะจะโอ้โห
Comes to fight
เขาหนักเหมือนกันนะโมฮัมเหม็ดพยายามที่จะ ใช้หมัดใช้ศอกครับ
there from Lion.
Oh, I wonder if Lion's hands actually did touch the canvas.
โอ้ โหต้องตั้งหลักเลย ครับทางด้านของไลออนครับ
Pretty sure they did.
ชนะมา แปดสิบห้า ครั้งแพ้ สามสิบหก เสมอ ห้า ครับ
What a shot from Mohamed Atlas.
ส่วนสูงนี่เรียกว่า
Oh, elbow attempt from Lion.
ไลออนนี่สั้นอยู่พอสมควรครับ
I mean, the shots to the body are definitely working.
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนครับ ขณะที่คู่ชกนี่หนึ่ง ร้อยแปดสิบ
The thing about that is, like I said, is proximity.
ห้าเลยครับสูงกว่าสิบ เซนครับ
You get
Keep taking these big shots.
ต้นๆนี่ กะจะปิดเกมให้เร็วครับไลออนครับนี่ฮะ
I don't understand.
that time again to the body.
โมฮัมเหม็ดแกก็สู้เหลือเกินครับ
Yep, the body shots are hurting him. There's no doubt about it. We've seen it time and time again in this round.
พยายาม จะฟันศอก มาครับ หมดยก แรกก่อนครับ
What do you expect when Lion is a Thai fight? Another
เกือบไปครับสำหรับไลออนครับ เข้าไปบุ่มบ่ามครับแล้วมีจังหวะที่ไปโดนเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
Whenever a lion is in the ring, expect a very entertaining,
หมัดขวาลำตัวครับ แล้วก็จะเข้าไปต่อยซ้ายแล้วไม่ถึงครับ
entertaining fight. Excuse me, lost my words there.
จังหวะนี้ ไปโดน
Let's see if that hand actually did connect.
หมัด ซ้ายถากไปก่อนครับ
Sorry, to the canvas.
นี่จังหวะนี้ฮะโดนครับจังหวะนี้เ
Will we get to see it though?
Here.
I think here.
ปรี้ยงโอ้โห
He caught him clean.
เอ็นเลยครับเกือบ
His knee.
ร่วงครับ แต่ดีว่าลำเลียง
Or, or maybe not.
ตัวขึ้นมาได้
Oh, I thought his hand, but I thought his knee definitely hit.
ก่อน ครับ ถ้าเกิดหงายลงไปเนี่ยอาจจะโดนนับได้ ครับ
Nevertheless, the body shot about it
Hey,
มาลุย ต่อยกสองครับ
that Lion took that first round.
good news, I'm back. Thai Fight International YouTube channel, I can see your comments.
ใหญ่ๆ ยักษ์ยักษ์โดนอาวุธ นี่ ก็เรียกว่ามีโอกาสครับ
Good news.
หลับได้สูงครับ หนักๆทั้งนั้นครับมาออกสตาร์ทยก สองครับ
Here we go, round number two is underway. Will it be as entertaining as the first round?
ถือว่า
Big shot.
เป็นคู่ที่ต่อยกันได้แลกอาวุธดุเดือดมันตลอดครับ
One two's connecting, low kick.
ไลออนขยับขยับเข้ามามัดซ้ายลำตัวถากไป
Connected
ครับ
with that low kick.
โมฮัมเหม็ดพยายามที่จะรัวดักจังหวะสองโดนหมัดขวา มา
It sent him around the world.
เก่าการไม่ดีเหมือนกันครับพอโดนหมัดจังๆของไลออนมาครับ
Another.
ติดมือศอกปักมา โมฮัมเหม็ดพยายามจะ ดักด้วยศอกครับขณะที่ไลออนมาแรงเลยครับตอนนี้สับหมัดขวาอีกที โอ้โหมาศอกมาครับ
One thing for sure,
เริ่ม ทำงานครับศอกของไลออนครับ
Lion's definitely turning up. I didn't think he, he could do that.
วันนี้
I thought he was already turned up in the first round.
ใช้สีเสื้อมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ เดิมก็ไลออนวอไพลินครับ เกม
Deep breaths here from Lion.
เดือด
Right hand
แล้วก็มี จังหวะที่พักไปครับ
does connect.
ค่อยๆหาจังหวะค่อยๆหาจังหวะหมัดซ้ายหมัดนี้โดนจน ได้ครับ
Just when you didn't expect it.
แม่ขยับเข้ามาโดนหมัดซ้ายจังหวะนี้โดนนับแปดเลยครับท่านโมฮัมเหม็ดแอสลาดครับ
Punches the canvas in frustration.
Two forces colliding just now.
แม่เต้นขยับขยับเข้ามา โดนจนได้ครับ
Atlas, I mean, he, he's annoyed at himself.
หนึ่งนับไปแล้ว ครับยกสองครับ
He knows he shouldn't be caught by things like that.
ดูว่าไลออนจะปิดเกมเลยไหมครับ ขยับขยับมาหมัดขวาซ้ายแล้วก็มีจังหวะที่
But he wasn't really dazed.
จะบวกหมัดมาครับ
I mean, he's very well aware
ยังนิ่ง อยู่ครับโยกโยกโยกซ้ายโยกซ้ายมา
of the situation.
ยังครับยัง
The moment he decided to walk forward, he let his hands down and he got caught.
ยังตั้งหลัก อยู่ครับไลออนครับ
More of a flash knockdown, Aaron.
ถือว่าวันนี้นี่แฟนมวยที่อุบลราชธานีครับ ก็ยังให้ความสนใจครับสำหรับรายการไทยไฟท์ครับสัญจรไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศครับหมดยกที่สองครับ
Number two.
แล้วก็สนามหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามครับไทยไฟท์นายขนมต้มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันอาทิตย์ที่
Round it was Lion going in for the kill early on, looking for the knockout, but eventually he did get a little bit tired, Aaron.
สิบหกมีนา ครับจังหวะที่โดน นับของ โมฮัมเหม็ดครับ เดี๋ยวไปดูว่า โดนแบบไหนครับ มีศอกมาครับ
But
แล้วก็มี
just as we thought, he didn't have any power left.
จังหวะที่
What happens?
โดนหมัดซ้ายครับ
This happens.
One mistake there
ทุบเข้า ปลายคางครับ
from Mohamed Atlas as he moved forward.
ล่วง เลยครับทางด้านโม ฮัมเหม็ดครับ
Not sure what he was looking for,
นี่ ฟาดเขาเต็ม กกหูครับ
but what he found was a big left hand.
ตอนแรกเนี่ย
You can see the frustration as he
แต่เจ้าตัว นี่เหมือนกับ
whacked the canvas. He knew straight away.
น่าจะแบบ ไม่พอใจครับว่าจังหวะที่ไม่น่าพลาดครับ
It does happen to the best of us, but Lion managing to capitalize on the situation.
อ่ะมาดูที่ ยกสามครับ
Say Lion probably two rounds up now.
I think so.
ยังคงเป็นทางด้านไลออนเหมือน เดิมครับ
Third and final round.
เป็นฝ่ายขยับเปิดเกมเดินเข้ามางัดศอกซ้าย
And it's the elbow work to begin this.
เอาศอกมาแลกกันครับมาผู้ใดสิ้นหนังเหนียวก็กัน นี่
We saw Lion
ฮึบสับ อีกที
deep breaths in the corner.
ไลออนจดจดจ้องจ้องวันนี้นี่ยก สามนี่ตั้งใจ
Doesn't look tired here, round number three.
เลยครับตั้งใจจะศอกจะโชว์เลยครับ
He's spinning back elbows sent there from Lion.
พอได้ นับแล้วก็มั่นใจขึ้นครับ
It's the first thirty second magic, Aaron.
จังหวะโยก บุลลี่
Every single thirty seconds at the beginning of the round,
โยกโยกโยกใช้ สายตาโยกหลอกครับ
Isn't he really is?
there's always that
พุ่นน่ะ
power.
นี่สลับขาหลอ กว่ามันคิดเตียโนโรนัลโดพุ่นนี่เอาศอกมา
Something on the spot.
Fight past the break.
นำเข้าไปแล้ว
B W there is one of the most
ขยับขยับเข้าไปบวกศอก
entertaining fighters.
เบิ่งดู
Big elbow there.
มันสิบ่ถึกจักเทียอยู่บ่ ซับดูดูเอาหมัด
Lion changing levels. Going
ซับอีกที
Big hands. Look at Atlas.
โอ้นี่ครับ จะพอได้นับแล้วแกมั่นใจเลยครับ
Big hands connecting and making his opponent miss.
ไลออนเตะ ซ้ายครับ
High kick this time.
There's a nice left hook actually there from Atlas that
ยิ่งโดน ยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งโดนหรือเปล่าครับโมฮัมเหม็ดแอสลาดครับ
clipped Lion.
นักชกจาก
He's just regrouping actually right now.
โมร็อกโกหน่วยก้านดีครับขยับเขา ขยับไปครับ
But when he can't, <laughs> but he fails to pull it off,
ยกสองนี้ โดนนับแล้วครับยกสามต้องเอา คืนให้ได้ครับพุ่น
that's a different story, Aaron.
I feel like that's what Lion's been hunting for throughout this entire fight, is that
น่ะ โยกยึกยัก ยึกยักจ้องพุ่นนี่
seems to be his favorite.
โอ้นี่ใช้สายตาครับโยกไปโยกมาครับ
I thought you meant a highlight reel moment.
โยกไปโยกมาระวังเชือกกำปั้นเขาเด้อล่ะครับเอ้ย โยกมาซ้ายไม่โดนครับนี่ยังเอาอยู่ครับสายตายังเร็วครับแข้งขวาหลุดไปครับแล้วก็หมัดขวามา
Right hand
ค่อยๆเติมไปเรื่อยโอ้จังหวะนี้ดูเหมือนกับ จะหยุดเกมไปเลยแบบอาจจะเห็นว่าแผลแตกหรือเปล่าครับว่า
may have been.
กรรมการพยายามจะสับ มือให้ชกครับแต่ไลออนบอกเขาแผลแตกกรรมการผมบ่ตีแล้วผมบ่ตีแล้วโอ้บอบอบอแผลแตกแผลแตก
That could be the case.
ขณะที่ผู้ชกบอกโอเค
Foot, and there's a big cut
เขาจะไม่ติดแต่กรรมการบอก
on the eyebrows.
come on ซับมือเขาซกตัวเสืออยู่นี่พี่น้องเจ้าเขาตะคิวแตกอัญญะอยู่ <laughs> นี่
Oh my goodness, we got to have a look at that.
จนต้องเบรกเกมให้กับทางแพทย์สนามเช็คครับคือไลออนก็พยายามที่จะส่งสัญญาณบอกครับว่าแผลมัน มันมันฉีกมัน
The lion seems very apologetic for something.
เวอะครับ ก็เลยไม่ อยากจะ
Maybe because of the cut, or maybe there's something
ซ้ำรอยแผลฮะเพราะมันอยู่ในจุดที่อันตรายนี่ฮะกรรมการให้ทางแพทย์สนามเช็คแล้ว
The referee says no, that's it.
มันอยู่ในจุดอันตรายครับก็เลยต้องยุติไปครับ
No, it was a bad cut.
Well, yeah, sure it was.
The people at home didn't see it, perhaps.
กำลังเดือดกำลังมันเลยครับ นี่ฮะ
Oh.
บริเวณคิ้วนี่มันมันเวอะจริงๆครับด้านขวาครับ
I don't think I have to apologize for it, though, to be honest.
นี่ฮะ บวกแลกกันมาแบบ
That was a straight right hand that clipped him perfectly, but
บอก แล้วว่ายกสามเนี่ยศอกออกบ่อยๆเนี่ยมันต้องมีเข้าเป้าสักครั้งหนึ่งเนี่ยศอกซ้ายศอกนี้เลยครับ
that's what happens in Was it that elbow?
โอ้โหนี่ครับ ศอกหนักศอกคมครับกำปั้นก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับไลออนวอลไพลินหรือว่าไลออน มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ วันนี้ประเดิมสีเสื้อของท่านร้อยเอก
Yeah, we're only guessing now where it could have occurred.
ธรรมนัสพรหมเผ่าครับ เป็นมูลมูลนิธินะฮะ
Something like that could have started in round one or two and was just gradually getting wider and
สรุปสุดท้าย แล้วครับ ก็เป็นที เค โอในยกที่สามครับเอาไงก็คือชนะแตกนั่นแหละฮะนี่ครับศอกซ้ายศอกนี้เลยครับ
deeper.
That elbow probably caused it, yeah.
เล่น งานโมฮัมเหม็ดแอตลาสครับ หน้าแหกคิ้วแตกไปยกสามครับคุณผู้ชมครับ
And that was early, that was early on in the round.
ก็เป็น ไทยไฟอุบลราชธานีครับอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมนะฮะสนามต่อไปครับไทยไฟนายขนมต้มครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอาทิตย์ที่สิบหกมีนาคมเดือนหน้านะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมบีมรีพอร์ต บรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม พลังมันยังเหลือครับพลังเขายังเหลือ